สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ผมเป็นอาจารย์สอนโซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์ครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะพา เพื่อนๆไป ดู Instagram ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับ ซึ่ง ท่านได้โพสต์เรื่องราวที่น่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การพักผ่อนครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากในการ โพสต์เรื่องการพักผ่อนของท่านน่ะ ท่านดู TED Talk ครับท่านผู้ชมฮะ ท่านดู TED Talk แล้วท่านก็เอามาแนะนำว่า เรามีวิธีในการพักผ่อนยังไง นะครับทำไมเราถึงต้อง พักผ่อน เพื่อ ให้กลับมา มีชีวิตที่สดชื่นขึ้น เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูใน TED Talk ที่ ทูลกระหม่อมแนะนำด้วยนะครับ วันนี้มีท่านโพสต์อยู่2เรื่องเรื่องของการพักผ่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของการ ทำขนมหวานนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเลยครับ เมื่อหนึ่งวันที่แล้วครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ก็ได้ โพสต์นะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ ฝรั่งว่าเป็นวัน a day of rest คือวันพักผ่อน มีนักธุรกิจหญิงชื่อ Bec Heinrich มาพูดในรายการ TEDx นะฮะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ TED Talk นะครับ ว่าเราจะต้องมี ช่วงเวลาที่พักผ่อนไม่ใช่ตะลุย ทำงานอย่างเดียว หรืออย่างอื่น หรือคนอื่น เพราะ วันหนึ่งนางคนนี้เงือบลง ต้องพักรักษาตัว นางจึงบอกว่าวันที่พักผ่อน ความคิดของนางก็เคลียร์ขึ้น คิดงานได้มากขึ้น มีผลลัพธ์มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้นางยังพบว่าตนเองมีนิสัยดีขึ้น สามารถเป็นเพื่อนที่ดี สามารถให้อภัยผู้อื่น ทนคนอื่น และ ได้มากขึ้น และนางก็เลิกวีนแตก มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เอาประเด็นทีละประเด็นนะฮะ เรื่องของ TED Talk เนี่ย ผมก็หลังจากที่ เห็นจากตรงนี้ของทูลกระหม่อมนะครับ ก็ลองแวะเข้าไปดู TED Talk พบว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับ ที่ท่านได้แนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากชมนะครับ ต้องเข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็พิมพ์นี้ พิมพ์คนนี้ Redefining Rest ก็คือเรื่องของการพักผ่อนนะครับ Slow down to speed up เขาได้พูดถึงอะไรบ้าง <coughs> โอเค เขาพูดในคลิปเนี่ยนะครับ คนนี้เขาเป็นชาวออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Social Enterprise นะครับ ธุรกิจแบบ เป็นผู้ประกอบการทางสังคมนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก แต่ว่าตัวเองไม่ได้พักผ่อน แล้วเขาก็สอนเรื่องการพักผ่อนครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้นะครับ
Question.
มีภาษาไทยด้วยนะครับเพื่อนๆมีภาษาไทยนะครับมีภาษาไทยซึ่ง เราจะต้อง มากดตรงนี้ มากดตรงคำบรรยายนี้นะครับแล้วก็ มาที่ตั้งค่า แล้วก็ภาษาไทยครับ แล้วก็เลือกให้เป็นภาษาไทยนะครับถึงจะมี คลิปที่เป็นภาษาไทยขึ้นนะครับ
Can you remember the last time you woke up in the morning, went into your bathroom,
นี่ฮะ แต่ถ้าหากใช้เครื่อง iPad นะครับหรือว่า สมาร์ทโฟนเนี่ย มันจะไม่มีคำแปลให้นะครับอันนี้จะเป็นความต่างนะครับเพื่อนๆจะเป็นความต่างนะครับทีนี้ ทุนกับผมก็ลองเข้าไปดู รายละเอียดเกี่ยวกับที่ เขาแนะนำมานะครับ ที่เขาแนะนำก็ น่าสนใจมากเดี๋ยวจะ เล่าให้เพื่อนๆฟังนิดขยายความจากที่ทูลกระหม่อมท่านแนะนำแสดงว่าท่านทันสมัยนะครับ ท่านดู TED Talk และทันสมัยเกี่ยวกับเรื่องของการ พักผ่อนผมก็ได้เรียนรู้ไปด้วยครับ โอ้ว่าทำไมเราจะต้องพักผ่อน เนี่ยคำว่าพักผ่อนนี่มีความหมายมากๆเลย นะครับ <coughs> มาดูตรงนี้เลยครับ คำว่าพักผ่อนนะฮะ นี่ เดี๋ยวนะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ พักผ่อนเพื่อจะกลับมาใหม่นะครับ เป็นความจำเป็นที่จะได้เพิ่ม สมรรถนะศักยภาพความสามารถของตัวเองเนี่ยนะฮะที่เขาพูดถึงเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ด้วยว่าสิ่งที่ต้องทำว่าก็คือเรื่องของการพักผ่อน นะฮะ The rest rest ก็พักผ่อน revolution slow down to speed up ก็คือ เรามาปฏิวัติการพักผ่อนที่ ผ่อนคลายลงแล้วก็ speed ให้เร็วมากขึ้นผลักดันตัวเองให้มากขึ้น อันนี้น่าสนใจมากๆเลยครับเพื่อนๆ ซึ่งจะมีผลกับเรื่องของภาวะผู้นำด้วยนะครับอย่างที่ทูลกระหม่อม Self Alter แล้วก็ Workplace ในสถานที่ทำงานนะครับ เนี่ยฮะยังมีแปลเป็นภาษาไทยด้วย นะครับที่มีผลกระทบถ้าเกิด เราได้พักผ่อน อย่างเพียงพอนะครับถ้าเราได้พักผ่อนอย่างเพียงพอเพราะฉะนั้น ฝากเพื่อนๆนะครับไปดูคลิปนี้ พิมพ์ YouTube เลยครับ พิมพ์ YouTube แล้วก็ Redefining Rest นะครับ Redefining Rest หรือพิมพ์ชื่อ ตามที่ <coughs> ทูลกระหม่อมเขียนไว้เนี่ยฮะ Bec Heinrich เนี่ยนะครับนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ในการที่ได้เรียนรู้เรื่องการ พักผ่อน ผมได้เรียนรู้ด้วยครับ เพราะฉะนั้น คือเขาบอกว่าคนเราจะ speed ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ให้ดูยุ่งให้ดูวุ่นวาย แต่จริงๆแล้วเราจะต้องหันมาพักผ่อนให้กับตัวเองก่อน แล้วก็กลับมาใหม่นะครับ นี่ฮะอย่างที่ท่านเขียน อธิบายไว้นี่ครับ ผมก็ไปขยายความต่อให้ทุกท่านได้เข้ามาชม โอเค ทีนี้ดูต่อนะครับ ดิฉันได้ยินดังนี้จึงต้องขอทำบ้าง เมื่อวานเลยไปพักผ่อนดื่มกาแฟในช่วงบ่ายและได้ถกเถียงกันในหลายเรื่อง ปรากฏว่ามีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นหลายเรื่องอีกก็คือ การที่มีคนบุกเข้าไปในสุเหร่า2แห่ง ที่ไครสต์เชิร์ชประเทศนิวซีแลนด์ มีคนแล้วยิงคนตาย 49-50 คน และยังมีคนบาดเจ็บอีกมาก ซึ่ง เรื่องนี้ก็เกิดมา 2-3 วันขอแสดงความเสียใจกับประเทศนิวซีแลนด์ และอีกเรื่องก็คือการเสียชีวิตของท่านทูต วีรชัย หรือท่านทูตแสบ พลาดิสัย เอกอัครราชทูตประจำกรุงวอชิงตันอเมริกา ซึ่งเป็นบุคคลที่มีคุณค่าของกระทรวงต่างประเทศ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านทูต เพื่อนร่วมงานท่านดิฉันมีโอกาสพบท่านหนหนึ่งที่ LA เมื่อเดือนตุลาคม โทษนะ ตุลาคมพฤศจิกายนตอนที่ไปทำงาน AFM ขอให้ท่าน ไปสู่สัมปรายภพนะฮะ Rest in peace วันนี้เป็นวันที่ 17 มีนา Saint Patrick Day อย่างที่เล่าไปดิฉันไปโพสต์ไม่ได้ใส่สีเขียวยาหญิงนะ เพราะเราเอาสติกเกอร์ มาเป็นสีร่วมเฟรมกัน นี่ครับ อ๋อ ที่ท่านบอกว่าท่านไปทานกาแฟใช่ไหมฮะ นี่พักผ่อน <coughs> โทษครับ นี่ แล้วก็ ท่านได้พูดถึงท่านทูต วีรชัยพลาดิสัยนะครับ ทูตวีรชัยพลาดิสัยก็ อีก คนของท่านผมก็มีภาพประวัติศาสตร์อยากจะให้เพื่อนชมนิดนึงครับพอดีผมเคยทำงาน รับใช้กระทรวงการต่างประเทศนะครับ ก็ทำในคดีปราสาทพระวิหารก็ผมมีลายเซ็นนะครับ ของท่านทูตวีรชัยที่ ทูลกระหม่อมได้พูดถึงว่าได้เจอและได้เขียนถึงนี่ครับ นี่ฮะ ตอนที่ไปที่ภูมิสลอนนะครับเนี่ยเป็นลายเซ็นของท่าน แล้วก็ผมก็ได้ทำคลิป ถึงท่านด้วยนะครับนี่ฮะ อะไรท่านทูตนะครับนี่ฮะ เป็นลายเซ็นของท่าน แล้วก็ตอนนั้นผมก็ได้ร่วมงานช่วยโซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์ของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ก็ดูแล Twitter นี่ฮะท่านทูตแสบ อายุ 58 ครับเพิ่งเสียชีวิตเมื่อ 2 วันที่แล้ว นี่ครับที่ทูลกระหม่อมพูดถึงครับ นี่ฮะนี่ผมในห้องนี่ที่กระทรวงต่างประเทศชั้น 2 แล้วก็ ท่านทูตณัฐวุฒิก็ได้เข้ามา ไว้อาลัยด้วยนี่ฮะท่านทูตณัฐวุฒิก็คือคนนี้ตอนนั้นเป็นหัวหน้าทีมเป็นรองปลัดกระทรวงต่างประเทศครับ โอเคครับก็เราไปที่ ทูลกระหม่อมนะครับอินสตาแกรมของทูลกระหม่อม ครับเรามาดูอินสตาแกรมของทูลกระหม่อม อีกอินสตาแกรมหนึ่งนี่เลยครับ วันนี้เป็นวันแรกของการทำงานนะครับ วันแรกของการทำงานวันนี้ เมื่อ 4 ชั่วโมงที่แล้วครับ4 ชั่วโมงที่แล้ว ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ท่านโพสต์อินสตาแกรมว่า สวัสดี happy happy วันจันทร์วันนี้เป็นวันเริ่มต้น ของ Work Week วันแรกของการทำงานแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเริ่มต้นชิลๆละกัน ที่พวกเราต้องทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ วันนี้เราขอคุยเรื่องหวานๆเบาๆกันดีกว่าคือเรื่องขนมของหวานความจริงดิฉันไม่ชอบของหวานเท่าไหร่แต่นานๆก็สดชื่นดี หมู่นี้ต้องทำตัวสวยๆพยายามชิลๆก็ชอบดู รายการแข่งทำอาหารมากๆจึงได้รู้ว่าการทำของหวาน ยากกว่าของคาว เพราะต้องชั่งตวงวัตถุเป๊ะไม่งั้นขนมของเราก็จะเละ เคยพยายามทำขนมอยู่บ้าง แต่ก็ไม่สำเร็จมีอยู่ตอนหนึ่งตอนอยู่อเมริกา ได้กลับมาเมืองไทยและได้ทานขนมฝรั่งกูดีจีนที่อร่อยที่สุดในโลกกลับไปบ้านเห็นตำราทำขนมสาลี่ในนิตยสารไทยที่เขาส่งมาให้ก็เลยอยากลองทำดูรู้แล้วว่าเป็นขนมสาลี่ไม่ใช่ขนมฝรั่ง หน้าตาคล้ายกันเครื่องปรุงวัตถุดิบก็ต้อง มีไข่อะไรแป้งแบบนี้เขาไม่ได้บอกละเอียดให้ใส่เท่าไหร่ จากนั้น นอกจากไข่จำได้ว่าใส่ถึง12ฟองอย่างไร ก็ตามผลออกมาคือเละไปหมด อดทาน ผลอื่นๆก็ทำเค้กแบบนี้ก็เละหลังจากนั้นก็ดีขึ้น ทำเค้กได้อย่างเก่งมากเพราะใช้แป้งเค้กที่ผสมสำเร็จแล้วใส่นมใส่น้ำใส่แม่พิมพ์อบไปบนกล่องสูตรอ๋อ ทูลกระหม่อมพยายามทำขนมอ่ะไปดูด้านในฮะ โอ้นี่ขนมที่ท่านทาน แหมแบบ afternoon tea ฮะ นี่น่าจะเป็นโรงแรมเชอราตันหรือเปล่าครับเนี่ยแบรนด์เชอราตัน อันนี้เป็นอะไร ว้าว จริงๆผมเป็นคนชอบทานของหวานด้วยฮะนี่เป็นช็อกโกแลตครับและนี่เป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลเคลือบ ว้าว น่าทานจัง ของหวาน คิดถึงกาแฟเลย อร่อย อร่อย โอ้ นี่ชาเขียวกับช็อกโกแลตครับ โอ้โห นี่เค้ก ทีรามิสุหรือเปล่า นี่ฮะ เชอราตัน ก็ เห็นแล้วก็อยากทานของหวาน วันนี้ผมเป็นคนชอบทานของหวาน นี่ทูลกระหม่อมนะครับ ก็ <coughs> มีคนก็ทักมาทักทายอยากจะทานขนมโชว์ผลงานของทูลกระหม่อมนะครับ ครับ ก็มีคนมากดไลค์ มีคนมากดไลค์ถึง 1,186 คนครับ นี่ฮะ ครับ ก็ เล่าเรื่อง Instagram ทูลกระหม่อมนะครับ อย่าลืมเพื่อนๆก็ลองแวะเข้าไป ดูที่ท่านทรงแนะนำนะครับ เรื่องของการพักผ่อนนะฮะ The Rest Revolution นะครับ การปฏิวัติการพักผ่อนด้วยตัวเอง อะไรที่น่าสนใจนะครับ ปกติเราจะพยายาม motivate ตัวเอง กระตุ้นตัวเองให้ ผลักดันตัวเองไปข้างหน้า แต่นี่ท่านสอนเรื่องของท่านเอา TED Talk เนี่ยมาแนะนำเรื่องของการเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ เราจะได้ผ่อนคลายตัวเราลงมา เราไปฟังนะครับ มีซับไตเติลภาษาไทยนะครับ แล้วก็พูดถึงของหวานนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆมา ซึ่งผมก็ทำคลิปแล้วก็ทำ playlist ของทูลกระหม่อมไว้ด้วยนะครับ อยู่ในช่อง YouTube นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ถ้าชอบก็ฝากแชร์นะครับ แล้วก็ ฝากเพื่อนคอมเมนต์แนะนำมานะครับ ว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรเลยถ้าใครยังมี Instagram แล้วอยากให้ผมถามทูลกระหม่อม ผมก็จะเป็นตัวแทนอาสาเข้าไปถามท่านให้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ สวัสดีครับ